มินเอ้ยมินจ๋า มินจ๋าไปแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะโอ้โหเอาแล้วครับ จัดการครับ
ไปแล้วเนาะ
เอาแล้วครับ
ไปแล้วนะมาเอานะผ้าห่มใครนี่
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ผ้าห่มใครนี่ไปแล้วไปกินข้าวกันเด้อ เม็ดใครนี่เม็ดน้อยๆนี่ เม็ด ให้ป้าในบ้านเก็บเลย มา ลูกสายแล
อืม้
วกินข้าวแล้ว
อ้าว อ้าว น้ำหมดแล้วลูก
อืม
น้ำหมดไปเข้าครัว
ไปแล้วนะ ไม่มีใครอยู่นะ
ฮะ
ล้างรถไม่เสร็จเลยอ่ะ
ยังล้างไม่เสร็จเลยเหรอลูก
อันนั้นบอกบอกอัน
มายังล้างไม่เสร็จเลย
เอ้ยลืมเลย
โอ้โห ฮะ นี่นะคะ เช็ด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  โอ้โห เช็ดให้แห้งใช่ไหมลูก โอ้โหน่ารักมากเลยเสื้อกับต้นไม้เข้ากันมากเลย
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีกกอกนะ
สีเดียวกันเลย โอ้โห
อันนี้นะคะเป็นงานของนางนะคะ
โอ้โห โอ้
ตื่นเช้ามานะคะทนุถนอมรถคันนี้ใครซื้อให้เนาะรถคันนี้เนาะ
เออ เออ
ใครซื้อให้เนาะซื้อให้นางเนาะ ป้าแจ่นใช่ไหม ป้าแจ่นซื้อให้ใช่ไหม คันนี้น่ะจำได้
เออ
ป้าแตนสั่งมาให้นาง
เออ
รถล้างรถ
ล้างรถล้างรถ
ล้างรถล้างรถ
เออล้างรถล้างรถ
เออล้างรถแล้วก็เช็ดรถเช็ดรถบอก
เออ
เช็ดข้างบนด้วย เช็ดข้างบนด้วย เอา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 
เอาไปไหนลูกจะเอาไปไหน ฮะโอ
อ๋อ้
เอารดน้ำต้นไม้อย่าไปเด็ดดอก
โอ้ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
อ้าวเอาซะแล้ว
เด็ดเด็ดตัวที่มันสุกเด็ดที่ตัวมันสุกนะลูก
เด็ดซะแล้ว เด็ดลูกแดงแดงลูกแดงแดงลูกแดงแดง
ลูกแดงๆลูกสีแดงไหนสีแดง
อันไหนสีแดงอันไหน
สีแดง
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเด็ดเนี่
สีแดง อ่าโอเคไปไปกินปะ
ย เออ
ไปให้แม่เปรี้ยวกินปะ
ไปกินจากสวนเลยเออ
กินเลยผลไม้ที่หนูชอบ
เออ
ไม่เปรี้ยวกิน อ่ะไม่เปรี้ยวรักนะบอกมันบอกไม่เปรี้ยวเลย
เออ เออ
รักนะ
หนักหนาที่ให้กิน
กัดดูก่อนหนูชิมก่อน หนูกินก่อน
เป็นไง หวาน อร่อย
หนูกินก่อนกินเยอะๆก่อน กินอย่าเล่นกิน ห้ามทิ้งนะ
ทิ้งเปลือกทิ้งเปลือกเอะ
กินเลยหนูกินเลย
มาคนละครึ่ง โหเม็ดแดงแดงว่ะ ให้ย่าชี้กินให้ชี้กินชี้กิน
กินไม่ได้เม็ดกินไม่ได้
อืม
กินไม่ได้
เปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยจ้ะ
อร่อย
ไม่ไหว
เก็บจากสวน อืมหวานจริง
ไม่จากรถสดจากทะเล
จริงๆอร่อยไหมย่านะ <laughs> อย่าเปรี้ยวโอ้ยก็กินได้เลย
ไม่เปรี้ยว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วส่งยังแม็ก
ได้
เมื่อคืนนอนดึกไหมแป้ว
แม่น้อง
ดึกไหม มันตื่นจนทุ่มหรือสองทุ่มยะ
สี่ทุ่มมานอนสี่ห้าสี่ห้าทุ่ม
โอ้โห อืม
ก็อยู่น้องพ่อก็สี่ทุ่มแล้วไม่เปรี้ยว แม่ขึ้น
มาก็สี่
ไปไหนอีก
มันก็
เออ
นอนมันก็ถามเวลาเราดูมันก็ถามนู่นนี่มารอแม่
เออ
เพราะมันนอนจนค่ำเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวมันก็ค่ำ
ดูนั่งไง นั่งคอยใครเนาะละห้อยละโห
นั่งใจลอยคอยแฟนแสนห่วงใย
เออ
<laughs>
ถ้าป้าแถวบ้านไม่บอกเปรี้ยวเปรี้ยวก็ ยังไม่รู้เรื่องไอ้นี่แต่แบบเห็นเขานะเอ๊ะจะทำไงได้ไหม
มันต้องฝึก
ผู้รู้ก็อ๋อรู้บางถึงบางอ้อเลยอ่ะโอ้โห
อืม
ทั้งที่หนูก็ไม่เคยทำ
ใช่
แต่ถ้าเกิดถ้าหนูทำจริงๆก็น่าจะทำได้
อืมทำได้ คือเด็กน้อยอยู่ทำได้แล้ว หนูชอบผักค่ะ เอาอีกใช่ไหมลูก เอาผักมา เอาไหน อืมเอาผัก อืม อ่ะ อืม อ่ะ ยัง
เลื่อนจันทร์นั่นเนาะ ไม่ก่อนเลื่อนจันทร์นั่นเนาะ ไม่ได้ล้มเลย
หืม
วันจันทร์
วันจันทร์ เอาขึ้นน้ำบ่ เอาผักเอาผักเอาผัก มันมันแข็งอันเอาอันนี้อันนี้อันนี้มันอ่อน อืม วันจันทร์สีเหลืองบ่
อืม
สุกแล้วยังนี่ผักเรา
เราไม่ต้องซูมให้มันแตกแล้วเราใช้นี้ก็ซูมได้ และอันเนี้ยไว้สำหรับคนที่ทำหน้าตาตลกตลกแบบ
อืมอืมเดี๋ยวก็หันมามองพวกเราอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
เช้าแล้ว
นี่นะคะ อู้นี่นะคะผักที่เราเก็บเมื่อเช้านะคะสิ
มิน ผักจานเบอร์เรอโดยมินน้อย ผักจานเบอร์เรอโดย
อืมชอบกินเอาเลยหนูกินผักหนูกินผัก
หนูกินผัก
ฮะ อืม
ผัก แล้วก็อะไรนะอีก อ่า เอาอันไหนมิน
หืม
เอากุ้ง ไม่มีมีแต่เนื้อหมูเอาหมูไหม
กุ้งมีตรงไหน
นี่มันว่ามันเอาอะไรมินเอากุ้งมันว่าไม่กินเนื้อย่างเลยจ้ะ ผักเอาผักเนาะ อืมเอาผักเนาะอ่ะผัก เอาผักนะลูกเนาะ อ่ะ อืม มามากินข้าวกัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสิ
ยังเลยก็ยังไม่ถึงก็ไว้ เอามา